สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada ครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่นะครับของวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะหุ้นไทยก็จะมีให้ชมทุกๆวัน วันที่ธนาคารเปิดนะครับอืมจันทร์ถึงวันศุกร์นะ วันที่สิบก็คงจะหยุดอีกแล้วมั้งอืมวันนี้วันเดียวที่สิบก็คงจะหยุดอีกแล้วล่ะวันรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ ว่ารอบเช้านี้มีอะไรเด่นบ้างนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะ อ่าศูนย์กับหนึ่งนะครับ ศูนย์สาม หนึ่งสามนะครับ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่นะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งห้า ศูนย์หก หนึ่งหก ศูนย์เก้า หนึ่งเก้านะครับ ถ้าเก้ามาก็เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเหมือนกันนะครับกลับไปนะอ่าครับประมาณนี้นะครับ อ่ามาชมกันเลยนะครับเน้นที่ ห้าหก นี่นะครับเน้นที่ท้ายๆเนี่ยครับ เน้นที่ท้ายๆนะครับอันนี้อันอันอันนี้ไม่ไม่ไม่เน้นนะ นี่ไม่เน้นนะ อันนี้ไม่เน้นมาเน้นตรงนี้นะครับสี่ห้าหกนะ สี่ห้าหกนะครับ อืมสี่ห้าหกตรงนี้นะครับ เป็นชอบค่อยจำนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ มองเห็นอยู่เนาะมองเห็นอยู่ เด่นตรงนี้นะครับเด่นตรงนี้นะ เด่นตรงนี้นะครับ นี้นะครับ เน้นที่หนึ่งนะหนึ่งลืมชื่อนะครับตามนี้นะครับคนไทยเช้านะครับ อืม อ่าเน้นที่หนึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับจดเอาเลยนะครับ อันนี้ชุดเจาะนะเขาเรียกนะอันนี้เอาไปลูดไปวิ่งนะอันนี้ชุดวินนะอ่าเอาอันใดอันหนึ่งนะครับอย่าเอาทั้งหมดนะจะลูดก็ลูดจะวิ่งก็วิ่งจะเจาะก็เจาะนะครับ อ่าวินก็วินนะครับไม่ใช่ว่าเอาทั้งหมดนะรอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายเขาเรียกว่าหุ้นเปิดใช่ไหมให้ระมัดระวังด้วยนะครับหุ้นเปิดนะ อ่าค่อยรอหุ้นปิดอะไรอย่างเงี้ยแหละประมาณนี้นะครับ อ่า ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกอาจารย์เปิดปิดอะไรเงี้ยอาจจะรู้ รู้แบบนั้นอยู่แต่แต่ไม่รู้ ที่ตัวเองรู้อาจจะไม่ใช่ อะไรเงี้ยมันคืองงๆอาจารย์ไม่รู้ว่าเปิดปิดเงี้ยประมาณนี้นะครับ อ่าตามนี้นะครับจดเอาเลยครับ จดเอาเลยนะครับ ครับ แบบนี้นะครับครับ ครับโอเคครับครับขอบคุณครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สวัสดีครับ